เรื่องเงานั่ง เขาย้ายเข้าบ้านหลังใหม่เพียงลำพังไม่ใช่ เพราะไม่มีใครแต่เขาเลือกจะอยู่คนเดียว เป็นผู้ชายธรรมดาไม่มีเรื่องลึกลับในชีวิตไม่มีศรัทธาต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งที่เขารู้จักคือเหตุผลวิทยาศาสตร์ และความเป็นไปได้ โลกของเขาไม่มีที่ว่างให้ผี บ้านหลังนี้ไม่ได้เก่า ไม่มีตำนานไม่มีเจ้าของเดิมตายภายใน ราคาก็สมเหตุสมผล เงียบสงบเหมาะกับการอยู่คนเดียว เขาชอบแบบนั้น คืนแรกผ่านไปไม่มีอะไร แต่คืนที่สอง เขารู้สึกแปลกเมื่อตื่นมาตอนตีสอง ไม่ได้ฝันร้ายไม่ได้หิวน้ำ แค่รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้อง ห้องของเขามีโต๊ะตัวหนึ่งอยู่ปลายเตียง โต๊ะธรรมดาไม่มีของวาง แต่คืนนั้นพอตื่นขึ้น เขาเห็นบางสิ่งนั่งอยู่บนนั้น เงา ไม่ใช่แค่ความมืดแต่เป็นเงารูปคนชัดเจน นั่งหันหน้าเข้าหาเขา ไม่ขยับไม่ไหวติง เขากระพริบตา ลองหยีตาเพ่งดู แต่ยิ่งมองมันยิ่งชัด เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหน หรือเริ่มปรากฏเมื่อไหร่ แต่มั่นใจว่า ตอนเขาปิดไฟนอนไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาลุกขึ้นคว้าไฟฉาย ฉายไปที่โต๊ะ ไม่มีอะไร แสงลอดผ่านทุกมุมไม่มีเงา แต่เมื่อดับไฟฉายเงานั้นกลับมา คืนนั้นเขาเปิดไฟนอน ไม่ได้นอนอีกเลย วันถัดมาเขาคิดว่าเป็นภาพหลอน อาจเหนื่อยอาจจินตนาการ จึงลองทดสอบตัวเอง วางกล้องมือถือไว้ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืน หันกล้องไปที่โต๊ะ เปิดเป็นวิดีโอยาวข้ามคืน ตอนเช้าเขาดูคลิป ตอนแรกไม่มีอะไร เวลาผ่านไปเรื่อยๆทุกอย่างนิ่ง จนถึงเวลาประมาณตีสอง จู่ๆไฟในคลิปกระพริบเหมือนมีอะไรรบกวนสัญญาณ จากนั้นกล้องเบลอไปช่วงหนึ่ง พอภาพกลับมา เงานั้นอยู่ในคลิป นั่งนิ่งที่โต๊ะ เหมือนกำลังจ้องมาที่กล้อง เขากดหยุด ใจเต้นแรง ไม่กล้าดูต่อ แต่มือก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เขาเห็นเงานั้นขยับเล็กน้อย เอียงคอช้าๆ ก้มตัวเข้ามา แล้วกล้องก็ดับ จบคลิป เขาพยายามลบวิดีโอ แต่มันไม่ยอมลบ เหมือนมือถือขัดข้อง เขารีเซ็ตเครื่อง ฟอร์แมตความจำ แต่วิดีโอกลับปรากฏขึ้นอีก ทุกครั้งที่เปิดดูแกลเลอรี่ เขาเริ่มกลัว แต่ก็ยังพยายามหาเหตุผล คืนต่อมา เขาไม่กล้านอนในห้องเดิม ไปนอนที่ห้องรับแขกแทน แต่พอตื่นมาตอนกลางดึก บนโต๊ะข้างโซฟา มีเงานั่งอยู่ ครั้งนี้ ขยับหัว เอียงซ้ายทีเอียงขวาที เหมือนกำลังสังเกตเขา เขาลุกขึ้นจะหนี แต่ขาก้าวไม่ออก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ในหัวมีเสียงดังขึ้นเบาๆ ทำไมไม่นั่งด้วยกัน เขากรีดร้องจนสลบ ตอนเช้า เขาตื่นที่โซฟา ไม่มีเงาไม่มีรอยอะไรเลย แต่บนโต๊ะมีฝุ่นเป็นรอยมือกอดะสองข้างวางเรียงเหมือนคนกำลังนั่งพิงโต๊ะ และฝุ่นรอบๆโต๊ะถูกปาดออก เหมือนมีบางอย่าง อยู่ตรงนั้นทั้งคืน เคติดต่อหมอจิตเวชเริ่มกินยา เริ่มอธิบายให้ตัวเองเข้าใจว่าเป็นภาพหลอน แต่ทุกคืน เงานั้นยังมา ไม่ว่าเขานอนที่ไหน ไม่ว่าจะปิดไฟหรือเปิด ไม่ว่าจะมีคนอยู่ด้วยหรือไม่ เงานั้นก็อยู่ตรงที่มีเก้าอี้ นั่งเงียบ จ้องหน้าเขา และบางคืน เอื้อมมือมาใกล้ สุดท้ายเขาตัดสินใจหนี ออกจากบ้านนั้น ย้ายที่อยู่ใหม่ ไม่บอกใคร ตัดขาดจากทุกอย่าง ไม่พกมือถือ ไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้เก้าอี้ เขานอนบนพื้นเสื่อ ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรที่นั่งได้ อยู่ได้เกือบเดือน ไม่มีปัญหา จนวันหนึ่งเขาตื่นกลางดึก รู้สึกหนาวที่ข้างแก้ม เย็นชื้นเหมือนลมหายใจ พอลืมตา ตรงหน้าเขา เงานั้นนอนอยู่ข้างๆ ในระดับสายตา ไม่ใช่ที่โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้ แต่มันนอนรออยู่บนพื้นเสื่อเดียวกัน เบียดอยู่ในผ้าห่ม และกำลังกระซิบว่า ที่จริงไม่ต้องมีที่นั่ง ขอแค่มีเธอก็พอ